สภาพหลังน้ำลดนะครับ
พี่เบียร์มาให้กำลังใจป้าภัทรหลังน้ำท่วม สายกับแก้มเนาะ โอ้โห ลาบไฟลุกแซ่บแซ่บดูสีสะก่อนตับหวานของเฮา signature ก็คือลาบควายเหนียวเหนียวเลย โอ้โห
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่เส้นเลียบรางรถไฟ อำเภอสารภีครับที่ก่อนหน้านั้นค่อนข้างจะโดนน้ำท่วมหนักมากๆเลยนะครับอ่ะสวัสดีคุณเองเจ้า
สวัสดีเจ้านี้เราพามากินร้านลาบร้านลาบเจ้า
ครับ
ก่อนจะไปกินกันเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆโซนนี้จะเป็นโซนเลียบรางรถไฟเลยนะพี่ที่
ครับ
สารภีบ้านเฮานะเจ้า แล้วก็ร้านลาบก็จะมีลาบลาบป้าภัทรนะเจ้าลำเจ้าแล้วก็ป้าภัทรใจดีมากแล้วก็ระดับน้ำร้านป้าภัทรแบบธรรมดาเจ้า
ใช่
เพิ่งเปิดนะ เดี๋ยวไปสอบถามว่าเปิดได้กี่วันแล้วนะเมื่อกี้เฮาขับรถไปสำรวจเปิดแล้วนะระดับน้ำไปที่พะโท
โห ประมาณอกคอได้เลยเนี่ยสูง
ประมาณอกประมาณตรงนี้ค่ะขอบตรงนี้เลย
ใช่ สูงครับสูง นี่ชาวบ้านก็เอาเศษ ขยะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนาะเครื่องใช้ในบ้าน
อันนี้ให้จะรอเทศบาลมาเก็บนะเจ้าใครที่เก็บขยะไปขายหรือ
ครับ
บางบางอย่างใช้ได้ก็คือจะเก็บไปนะเจ้าฝั่งนู้นนะพาไปชมรางรถไฟแป๊บหนึ่งค่ะ
ดูตู้เตียงต่างๆนะครับไปกับน้ำหมดแล้วนะ โหหนักครับโซนนี้ ครับ
นี่ถ้าเจ้าของเป็นเจ้าบ้านเนาะก็คือเก็บมาทิ้งตรงนี้แล้วก็จะมีรถมาเก็บไปขยะไปค่ะไปเคลียร์เนาะ
ครับ โอ้โห
โอ้ดู
นี่คือซากปรักหักพังต่างๆนะครับน้ำมารอบนี้โหดจริงๆเราก็จะพากันมาอัปเดตร้านประจำของเราเนาะ
ฝั่งนู้นก็จะมีทิ้งเหมือนกันนะคะ
ครับ
หนักมากโซนนี้นะ
หนักหนักจริง
เพราะน้ำมันมาแบบนี้เลยไปที่
ครับ
มันมาเหมือนเหมือนแม่น้ำเลยนะเส้นรถไฟนะระดับอกนะคะเลยเอวแน่นอน
ครับ
นี่ลาบป้าภัทรเบอร์นี่เลย
ลาป้าภัทรเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ป้าภัทรด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับก่อนหน้านั้นนะครับ ครับโซนนี้นี่ขอบอกว่า ตอนช่วงน้ำท่วมนี่คือขับรถเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ
นี่
นี่ดูเศษซาก
หนักไม่หนัก
หนักมากโซนนี้ครับเลียบรางรถไฟนะครับ เห็นในตามข่าวต่างๆก็ กระแสแรงจริง
จุดนี้เนี่ยที่เราข้ามน้ำไป
ครับ
เซซูเปอร์อะ ตอนนี้แห้งนานหลายวัน
ครับ อ่ะ ครับ
อ๋อซุ้มป่าแดดนะคะ โซนบ้านป่าแดดเจ้า ไป
บันทึกในประวัติศาสตร์ประวัติการเชียงใหม่เนาะ รุนแรง ถึงขั้นสุด ตอนนี้ก็ร้านค้าร้านอะไรต่างๆเริ่มจะฟื้นตัวแล้วนะ เริ่มเริ่มทยอยเปิดกันแล้วครับ
ปักหมุดถึงนะเจ้าลาบป้าภัทร จี พี เอส ถึง
อ่ามีรถจอดมาอุดหนุนร้านป้าภัทรแล้วนี่
รถจอดเรียบร้อย
โอ้ ลูกค้ามาหลายคันเลย นี่ดูระดับครับ ตรงรั้วครับเห็นเลย โอ้นี่นี่นี่ดูคราบดูคราบ
ไหนนะ
ครับ
เด้อ สูงเท่าขาเลยนะจ๊ะกำลังยุ่งอยู่ลูกค้าหลาย เดี๋ยวไปทักทายข้างในก่อนเนาะ
โอ้ดีใจป้าภัทรเปิดมาอีกรอบนะป้าภัทรสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าอ่ะทักทายป้าภัทรงามก่อนน้ำท่วม
สวัสดีเจ้า
ครับ
นักก็ถึงเขา
มันเปียงเอล
เปียงเอล
พ่อ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็น
โอ้ดีใจร้านเปิดรอบเนาะครับ
ลูกค้าเยอะเหมือนเดิมนี่เมนูป้าภัทรเจ้า
ครับ
ลาบควายต้องจัดนะซ่าหมูแกงอ่อมต้มแซ่บตับหวานลาบอีสานหมูน้ำตก ร้านประจำของเรานะคะ
ใช่
อร่อยเหมือนเดิมนี่ออเดอร์เยอะมากนี่กลับบ้านก็มีนะ
เลียบรางรถไฟโอ้โห
ยังมาถึงเอว
พอเปิดปุ๊บนี้ลูกค้าก็ทยอยมาอุดหนุนนะครับ แสดงไม่ธรรมดานะร้านลาบป้าภัทรนะครับ
แซ่บอร่อยเข้มข้นนะ
ครับ อ่ะรอก่อนนะตอนนี้มีออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับ
ออเดอร์ที่ไหนบ้างคะเปิ้ลสั่งมากะ
อ้าวของอาจารย์เปิ้น
โอ้อาจารย์เปิ้ลสั่ง้มาโน่
โอ
โอ้
ต้มแซ่บสามถุงรวดนะ
อาจารย์แป้ที่ลูกสาวนะจ๊ะ
อันนี้คือ สภาพหลังน้ำลดนะครับ
พี่เบียร์บันไดขั้นสุดท้ายเหลือซี่เดียว
นี่
นี่นี่นี่
โอ้โห
ถึงโอ๊คเขาเลยค่ะแล้วก็ดูสังเกตตรงนี้นะ นี่
นะครับโอ้โห
แต่ฝั่งเนี้ยที่เป็นจุดต่ำอาจจะสูงหน่อย
ครับ
สูงมากนะระดับน้ำแล้วก็ตรงบันไดน่ะเหลือซี่สุดท้าย
โอ้โหโชคดีตรงที่ว่าเป็นบ้านยกสูงนะครับเนี่ย
เจ้า
ครับ ช่วงตอนรอลาบเข้ามาดู สภาพหลังน้ำลดนะโอ้โหไม่ธรรมดาจริง ยังมีเอ่อน้ำขังนิดหน่อยนะครับ
นี่นี่นี่พัดดอกไม้ไปหมดเจ้าข้างหลังก่อนนี่ของป้าภัทรก็ลอยกันน้ำเลยป้าภัทรว่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะแป๊บเดียว
ครับโอ้ ครับ
ถึงเอวเลยนะ ภายในหนึ่งชั่วโมงนะ
เร็วมาก
เริ่มจากข้อเท้าก่อนแล้วค่อยๆขึ้นเก็บของได้บางส่วนนะของเล็กน้อยๆก็เก็บประทันก็ลอยน้ำไป
อืม
ของบ้านอื่นก็ลอยมาบ้านเราบ้างนะคะนี่คราบความเสียหายนะ
ครับ
ผักสวนครัวป้าภัทรนะผักกับลาไปหมดแล้วนะพัดว่าบันเรื่องมันบันเรือเลยว่ะเหลือต้นบะกูท่านต้น
เริ่มใหม่เนาะเดี๋ยวปลูกใหม่ครับ
<laughs> เริ่มใหม่เจ้าลูกค้ามาละ
อ่ะ ก็เปิดได้ประมาณสองสามวันลูกค้าก็ให้การตอบรับดีมากเลย ก็สู้ๆกันนะครับแต่ละร้านที่โดนผลกระทบนะครับขอให้ร้าน ขายดิบขายดีกันนะครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดในวันนี้
มาให้กำลังใจป้าภัทรหลังน้ำท่วม เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน จะหมดแล้วของกินป้าภัทรเจ้า โซนต้มต้ม ตุ๋นเปื่อยๆต้มแซ่บหมูต้มแซ่บเนื้อเนาะป้าภัทรเนาะโอ้อ่อม
ครับอัดพร้อมเพย์ลูก
แกงอ่อม
ครับ
อ่อมเนื้อนะเอียงหม้อเรียบร้อยป้าภัทร ขายดีจริงๆ ไข่เจียวเออไข่พัดแหนมเจ้าผัดมาได้แก้พิษเพราะว่าร้านป้าภัทรนี่แซ่บขนาดเนอะ
เยอะ อีหลีนิดหน่อย
หลีนิดหน่อยนะการลำอ่ะโอ้โหค่าความเสียหายเปลี่ยนเอลเลยนะเลยเอลเห็นซ้ำหน้า
ในบ้านก็แอลเจ้า
ป๊าด
หลังบ้านอกเจ้า
โอ้โหลึกมากเนาะเส้นรถไฟนี่โดนกันทั่วหน้านะคะ ขอให้เจอครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจบเลยเนาะ
จะได้รางวัลใหญ่ๆเจ้าสู้เหมือนกัน
สู้ๆเนอะป้าภัทรเนอะ <laughs> สู้ๆเหมือนกัน ป้าภัทรมาได้กินข้าวเตือแสดงว่าลูกค้ามาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วป้าภัทรเนาะ
ตัวยาวเลยนะ
ยาวเลยถึงบัดเดียวบ่ายสองใกล้บ่ายสองละยังไม่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะเจ้า
เจ้า
สู้ๆเจ้าเอาลูกค้าก่อนนี่ว่าป้าภัทรว่า ตอนแรกเขาบอกว่าพัดแยกกินข้าวก่อนรอบ่เอาแยกก่อนก็ได้อ่ะอร่อย อ่ะแล้วไข่ผัดแหนม ทำเมนูออเดอร์ก่อนแก้เผ็ดก่อน หอมกับ หอมหอมขนาด มาล่อเรียบร้อยคั่วแหนมผัดเข้าไปสูตรพิเศษ
กระทะดำนิดหน่อย
เมนูนี้ขายดีกว่าป่ะคะขายดี
เจ้า
ขายกับแก้มเนาะ
ก็ทุกเมนูอ่ะ
อะไรนะ ทุกเมนูที่อยู่ในป้ายนี่ขายดีหมด
อยู่ในป้าย
ป้ายบัตรลอยไปเนาะ
ยกเว้นแม่ ยกเว้นแม่กา
ดีป้ายบัตรลอยไปนะเจ้า
ถ้าป้ายร้อยนี่
แต่คิว อาร์โค้ดลอยไปแล้วป้าบอก
เรียบร้อย เขาตุ้งหัวตะแกรง
หอมๆเลย หอมๆเลยเจ้า
สิจ้า
จานเท่าไรค่ะอี
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบกะจุหกสิบมันเหรอใช่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาททุกเมนูก่อน
ทุกเมนู
ในป้ายอ่ะโอ้โห
ยำกบหกสิบ
ยกเว้นยำโกบนะคะโตยาโกะ
แต่ แต่บาทขึ้นนะ
อ๋อราคานี้ตลอดมากี่ปีแล้วเจ้า
โอ้ตั้งแต่เปิดร้านอ่ะ
อืม ห้าสิบหกสิบคลังสมบัติป้าภัทรอันนี้ลาบนวลๆเลยนะจ๊ะ
เห็นนะ ฮะ
โอ้โหคลังสมบัติป้าภัทรสะอาดสะอ้านมาก เอาเลยค่ะมาแล้วเคล็ดไม่ลับ เคล็ดลับป้าภัทรนะ บอกบอกว่าใส่ของเจ้าดูป้าภัทรโกนโอ้โหแล้ววันหลังนี่ลาบอย่างเจ้าป้าภัทร
ลาบหมูซุก
ซุกเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวเอาไปคั่วลาบหมูซุปป้าภัทร พร้อมลงกระทะ วันนี้ป้าภัทรจะโชว์ ลาบไฟแดงอะ ลาบคั่วไฟแดงป้าภัทร
ครับครับ
น้อง Beer อยากเข้าครับ
ไฟต้องแรงๆรอได้เจ้า ครัวเล็กๆแบบนี้นะแต่ ลำทุกเมนูเจ้า Beerทริปอยู่ข้างนอกรอ
เอ้ากบมีอยู่กับตัว
ไปกินก็ห้าต้มยาโกะ
ต้มยำอ่ะ ต้มยำ น้องพอ
ต้มยำโกเผ็ดพอดี
มีมีมี
เจียวกระเจียวหอมๆก่อน ไฟต้องท่วมกระทะแบบนี้เลย ป้าภัทรเปิดมาสิบกว่าปีแล้วเจ้าใกล้สาวปีละ โอ้ ลุกจริงๆลาบไฟลุก ลำมันลำอยู่ที่กลางคั่วนี่ ความร้อนของไฟเนาะ เนี่ย ต้องจาม ถ้ามาจามแสดงว่าบัลลาม แซ่บแซ่บดูสีซะก่อน เป็นลาบสูตรบ้านเฮาเนาะท่านเนาะ
แม่น
ใจจากที่อื่นมาเนาะพะเยาอย่างนี้กับใจเนาะ
ไปจากไปจากคนเดียวนะ
ลาบคนเมืองบ้านเฮาเจียงใหม่
อื้อหื
ยั่วๆจ้า
อ
ไปเลย
ครับ
เมนูต่อไปตับหวานเจ้าลวกพอสุกนุ่มๆหน่อย
นุ่มๆนิ่มๆ
ตับหวานของเฮาหอมมะนาวสดๆเลยเจ้าใส่ผักลงไปแล้ว หวานมากๆเต็มบ้าน ว้าวตับหวานของเฮา
หอมเพื่อ
หอมข้าวคั่วหอมมะนาวเจ้า ลาบควายเหนียวๆเลยเจ้าลาบนี่ลาบมือเหรอพ่อเนาะ
แบบมือ
มือล้วนๆเนาะลาบไว้กี่โมง
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆว่าไปเลย
ลาบไว้เมื่อคืนแกจะ เมื่อเช้ามืด
เช้า
อ๋อเปิดเต้าแต่ว่าเจ็ดโมงเนาะ
วันนี้ปิดไปแกอดเอา
สายเช้าก็ต้องมา
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่จบข่าว
เอาละมาเอาแบบต้องถูกเพราะว่าเราจะได้กินลาบประพัดต่อ
โอ้ยอย่าอ่าน
มาแล้ว signature ก็คือลาบควายเหนียวเหนียวเลยโอ้ เหนียวไม่เหนียวดู ไปละจ้า ไปแล้ว ค้างต้มยำกบ มาแล้วมาแล้ว ลาบควายหอมๆ ไปรอต้มยำกบอีกหนึ่งเมนู
มาได้เวลาแล้วครับโอ้โห
กินความแซ่บร้านลาบป้าภัทรแซ่บจริงๆนะเมื่อกี้จามหลายรอบเลยเจ้าพี่ทิพย์บุกครัวป้าภัทรมา
ครับ
ต้องทำเป็นคนอารมณ์ดีตลกเจ้าเยอะลาบลำตัว ข้นแซ่บเหมือนเดิม
ขอบอกว่าวันนี้สุ่มมานะ ไม่ได้โทรถามป้าภัทรเนาะ เพราะว่าคิดว่าร้านยังไม่เปิด
อืม
ปรากฏว่าเปิดนะครับ ดีใจมากเลย
หอมขนาด
ครับ
อืมไม่ใช่ไหม
ดูดูนี่ลาบหมูคั่ว
กรอบๆเลยอันเนี้ยมีกรอบด้วย
ครับ
อืม
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเนาะ
อืม
พร้อมกับเมนูสุดแสนอร่อยแซ่บๆนะ
หอมพริกลาบมาก
ครับ
เมื่อกี้มีคนมาถามซื้อพริกลาบป้าภัทรหลายคนแล้วนะ
อ๋อ
ไม่พอขาย เกิดเจ้าตัว
ครับ
อือต้องสั่งลาบหมูคั่ว อันนี้ของไปทิพย์เนาะ
ครับ
ตับหวาน
ตับหวานจัดไป
โอ้โห
อือหือ
อืม เปรี้ยวเผ็ด กลมกล่อมอืม ตับ ตับนุ่มๆเลยอืมพอดีเจ็บปากก็เลยอ้ากว้างมาได้อืม
โอ้มาแล้วครับป้าภัทรขอบคุณครับ
โตยาโกะ
ต้มยำกบเมนูปิดท้ายเนาะขอบคุณ
อืม
เคโลเคโล
ครับ
อร่อยเหมือนเดิมไหมคะ
ครับ
อร่อยก่อน
อืมแซ่บขนาด
ต้มยำกบนะครับ
นี
สดน้ำร้อนๆครับ
่โอ้ค่ะอุ้ย ว้าว
สดน้ำร้อนๆครับอ่ะจะได้ลงคอ
สดน้ำเลยดีกว่า
จัดไปครับ
ขอบอกว่าแซ่บมากใครแบบชอบเพจก่อนบอกว่าพาได้นะ
ครับ โล่งเลย
แซ่บ ต้มยำกบก็จะทำจากพริกลาบเหมือนกันนะพี่ทิพย์
ลูกค้า ครับ
หอมพริกลาบมะพร้าว
ลูกค้าลูกค้าเข้าร้านเรื่อยๆเนาะสั่งออเดอร์เรื่อยๆเลย
มันเปิดเช้าเจ็ดโมง
โอ
ของก็เลยหมดไว
้ ครับ
ถึงทุ่มนะ สายกับแก้ม น้ำชามีฟองมาได้นะเจ้า
ครับเปิดแล้วนะครับ
ขาอุ้ยขาอุ้ยอืม
ครับ
สด อืมแซ่บแซ่บกว่าเดิม
ครับ รสชาติร้อนแรง
นี่ตัดความเผ็ดด้วย น้ำผัดไข่ อืมขออนุญาตนะเจ้ากี่สองคนใจมือเนี่ย
ครับ
แต่ลำ อืม ฟิน ลำก็เมนูแซ่บก็เมนูลองมาได้เจ้าเดี๋ยวตั้งกล้องกินแล้วกัน ลาบควาย เหนียวเหนียวเลย ลูกค้ามาบัคคาสายเลยเจ้า
อ่ะ
อืม
เหนียวเหนียวเนืดเนืดเนืด
ใส่เลือดแต่ว่ามันจะเป็นลาบเหนียวๆเจ้าใส่พอดีพอดี
ครับ อ่ะเอาข้าวนุ่มเนอนะครับหัวไม่มือแดงอีกแล้วนะครับ
แดงแต่ก่อน
ต้อนรับการกลับมาของลาบป้าภัทรนะครับ
ล้ำ
หลังน้ำท่วมเนาะ
อยู่เส้นรถไฟแถวแถวป่าแดดเลยเจ้าบ้านป่าแดด
กินครับ
เฮ็ด ล้ำ
เนียนๆเลยในปาก
แม่น
เครื่องถึงขมนิดๆ เหมาะเหมาะเหมือนเดิมเหมือนเดิมอร่อย ร้อนแรงครับ
เนียน
ว้าว
โอ้ไม่มือบะแดงบะมีแหงเดิน
อ่ะอีกคำอีกคำ
กินเรื่อยๆแซ่บทุกเมนูเจ้า
เนาะ เหมาะ
ให้กำลังใจป้าภัทรเนาะหลังจากน้ำท่วมป้าภัทรว่าไม่อยากอู้ถึงเลยช่วงน้ำท่วมนี่คือแบบเหนื่อยมาก
หดหูเลยเนาะ
หดหูเลยป้าภัทรบอกแต่ว่าปีที่เคยมาปีสี่แปดนะตอนนั้นก็หนักแต่ว่าถึงแค่ครึ่งน่องนะ
อืม
ถึงแค่ข้อแข้งนะเจ้าแต่ปีนี้นะถึงเอวเลยเอวขึ้นมาเลย
ครับ
เหมาะ
อ่ะไปสู้ๆเนาะ
สู้ๆเจ้าป้าภัทรแต่ละลาบป้าภัทรก็ยังเหมาะเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม
ไปกินด้วยกันนะครับ
เจ้า
หัวไม่มือแดง
หยุดมาได้เพราะว่าแซ่บเหลือเกิน ฮะ ป้าภัทรแค่หัว
ลำครับลำ
อือหือซีซ่ากัน
อืม
เป็นแถว กินกับผักเนาะผักกับลาบผักไผ่ ลุยเจ้า เฮ็ดก็แซ่บมาก
โตยาโกะ
ผัดแหนมนี่เข้ากัน แซ่บ
ต่อ
ลาหมูข้นนี่คือเดอะเบสเลยอะ
ใช่
ลาบควายรับไปได้หรอ
ควายเหนียว
สิบ เหนียวเหนียวสิบคะแนนเนาะ อืมกลิ่นมะแขวนชัดเจน
ไม่ผิดหวังนะครับเนาะ
น่าจะคั่วพริกลาบเอง มีความเข้มข้นตับหวานก็อร่อยอืมจำเลย
ครับ อืมตับเด้งๆ อืม
เด้งๆนุ่มๆเลย
ดีใจเนาะที่ร้านป้าภัทรเปิดอีกรอบเนาะ
สายลาบต้องมาจัดเจ้า บ่ผิดหวังแน่นอน การันตีความแซ่บ
ครับ
อืม
อืมเดี๋ยวเราควายคำหนึ่ง ก่อนปิดคลิปครับ
อืม
มากันได้เนาะตามรอยกันได้ครับเลียบบรางรถไฟนะครับมาเป็นกำลังใจให้ป้าภัทรแล้วก็มาชิมฝีมือเนาะอร่อยครับ
อืม การันตีสิบสิบสิบคะแนน
อืม ฟินครับ
ลำกูยัง
ครับ ลำว่า